สวัสดีค่ะ ห้องเรียนสีเขียวนะคะ วันนี้ครูบีศิริเพ็ญลบเมฆนะคะ จะพาเด็กๆมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไฟฟ้าที่เด็กๆจะได้เรียนในหน่วยการเรียนรู้ของห้องเรียนสีเขียวนะคะ จะเป็นส่วนหนึ่งของวิชาวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องของพลังงาน เด็กๆจะได้ทราบว่าไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ในบ้านนั้นมันมาจากไหนได้บ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะ ไฟฟ้ามีประโยชน์มากมายในชีวิตประจำวันของเรานะคะครูบีเชื่อว่าทุกคนทุกบ้านนะคะของเด็กๆจะต้องใช้ไฟฟ้า ในชีวิตประจำวันนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูบีมาอธิบายให้ฟังแต่ละหน่วยการเรียนรู้ก่อนนะคะ ในการเรียน วิชาห้องเรียนสีเขียวนะคะครูบีก็จะพาเด็กๆมาเรียนที่ห้องเรียนสีเขียว เพราะว่ามีสื่ออุปกรณ์ต่างๆ ที่เราได้รับมอบจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ ภายในห้องเรียน เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานที่เราใช้ในปัจจุบันนี้ ภาพนี้เป็นภาพจำลองนะคะ จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่ให้ความอนุเคราะห์กับห้องเรียนสีเขียวของเรานะคะ จะเป็นการเลือกใช้วัสดุภายในตัวบ้านของเรานะคะ ว่าเวลาที่เราเรียนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานนั้น การใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ การออกแบบและการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างนะคะ จะต้องมี ประสิทธิภาพและมี อะไรคะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าจะมี เบอร์ 5 ที่ประหยัดแล้วก็ระบบนะคะ การจัดการพลังงานด้วยนวัตกรรมแบบใหม่ๆนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแผนภาพรวมทั้งหมด ซึ่งเราจะเจาะในรายละเอียด ซึ่งนักเรียนเวลาเรียนนะคะ ทุกคนก็อาจจะออกแบบบ้านของตัวเองได้นะคะ ในกิจกรรมการเรียนการสอนของครูบีนะคะ หน่วยที่2นะคะ จะเป็นเรื่องแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะ เดี๋ยววันนี้ครูบีก็จะมีตัวอย่างนะคะ จากแหล่งกำเนิดไฟฟ้า เด็กๆสามารถมาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมนะคะครูบีแนะนำก่อนนะคะ พลังงานที่สามารถนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะคะ ในชีวิตประจำวันของเรามีมากมาย โดยเฉพาะในประเทศไทยของเรานะคะ เราจะใช้แก๊สธรรมชาติมากที่สุดนะคะ เด็กๆหลายๆคนอาจจะสับสนว่า เอ๊ะ เรามีเขื่อนต้องหลายเขื่อน แต่พลังงานจากน้ำนะคะ ยังใช้ผลิตน้อยกว่าแก๊สธรรมชาตินะคะ แก๊สธรรมชาตินี่ใช้ถึง 70% เลยโดยประมาณนะคะ น้ำมันก็ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า เราอาจจะใช้พลังงานนะคะ อย่างอื่นร่วมด้วย อาจจะเป็นพลังงานลม พลังงานแสงนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยพลังงานหมุนเวียนเนี่ยก็มีผลในการผลิตกระแสไฟฟ้าในประเทศไทยเราเหมือนกัน แต่พลังงานหมุนเวียนนะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละพื้นที่หรือแต่ละภูมิภาคอีกเช่นเดียวกัน ส่วนสุดท้ายเลยในประเทศไทยเรายังไม่มีนะคะ แต่ในอนาคตก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ถ้าเรามีการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมานะคะ ประเทศไทยเราก็อาจจะใช้พลังงานไฟฟ้าจากนิวเคลียร์ก็ได้นะคะ ตรงนี้เด็กๆก็จะได้รับความรู้เพิ่มเติมภายในห้องเรียนสีเขียวนะคะ มีกิจกรรมอีกมากมายเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานที่จะให้เด็กๆได้ศึกษา เพราะว่าพลังงานที่เราเรียนรู้บอกเลยว่าไม่มีวันสิ้นสุด ชุดนี้เป็นชุดสาธิตการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานไอน้ำนะคะ ในประเทศไทยเราก็มีนะคะ แต่เรายังไม่ค่อยแพร่หลายจะมีเฉพาะพื้นที่นะคะ หรือว่าเฉพาะบางโรงงานที่ใช้พลังงานไอน้ำในการผลิตกระแสไฟฟ้า ชุดนี้นะคะจะเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบมือหมุนนะคะ เด็กๆค่ะ ชุดนี้สมัยก่อนเนี่ยเราจะใช้แต่ปัจจุบันนี้เราจะใช้นวัตกรรมที่ใหม่กว่านี้แล้ว ตอนนี้แทบจะไม่หลงเหลือให้เราเห็นแล้ว แต่ตัวนี้เป็นแบบสำรองให้เราเห็นนะคะ ว่าสมัยก่อนในการผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยเขาใช้เป็นลักษณะแบบมือหมุนนะคะ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าชนิดนี้นะคะ เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ใช้แผงโซลาร์เซลล์โดยเก็บพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นแบบจำลองให้กับเด็กๆได้ศึกษาเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นถ่านหินลิกไนต์นะคะ เราได้รับความอนุเคราะห์จากนะคะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่เอามาให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ ตัวนี้เป็นนะคะ ระหว่างหินธรรมดากับถ่านหิน ตัวนี้มันจะมีน้ำมันนะคะ ก็คือสามารถเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะคะ เราเรียกว่าถ่านหินลิกไนต์นะคะ ค่ะ หน่วยนี้จะเป็นเรื่องการเปรียบเทียบประสิทธิภาพของอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ชุดนี้เป็นชุดสาธิตการเปรียบเทียบเครื่องปรับอากาศ เราก็ไปนึกถึงเครื่องปรับอากาศที่บ้านของเรา เครื่องปรับอากาศหรือที่เราเรียกว่าแอร์นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะมีสลากประหยัดไฟเบอร์ 5 อยู่ใต้ท้องแอร์นะคะ ตัวนี้ไม่มีนะคะ เสร็จแล้วเราจะดูชุดสาธิตในระหว่างที่เราทดลองนะคะ ก็จะมีตัวเลขมิเตอร์วิ่ง ในขณะที่เราเปิดแอร์เบอร์ 5 มีสลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ก็จะดูว่ามิเตอร์เนี่ยมันหมุนรอบหมุนมันจะเร็วนะคะ แล้วก็ตัวเลขมันก็จะขึ้น แต่ถ้าเป็นตัวที่ไม่ประหยัดไฟแบบธรรมดา มันก็จะหมุนเร็วแต่มากกว่า หมุนแบบ มากเลยตัวนี้นะคะ เราก็จะเห็นเลยว่า เราจะเลือกซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบไหนที่ประหยัดที่สุด หน่วยที่ 4 นะคะ จะเป็นผลกระทบจากการใช้ไฟฟ้าอย่างสิ้นเปลืองนะคะ ตรงนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ โดยเฉพาะที่บ้านนะคะ ว่ามันมีผลกระทบอย่างไรจากที่เราใช้ไฟฟ้าอย่างสิ้นเปลืองนะคะ บอกเลยว่าตรงนี้ต้องให้เด็กได้ศึกษาที่บ้านของนักเรียนนะคะ อย่างเช่น บางคนเนี่ยเปิดไฟทิ้งไว้ เปิดทีวี เปิดตู้เย็นทิ้งไว้เนี่ยนะคะ มันมีผลกระทบอย่างไรบ้างนะคะ ตรงนี้ แค่เป็นหัวข้อเรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะ ในตอนเปิดภาคเรียนมานะคะหน่วยสุดท้ายในการเรียนรู้นะคะ ก็คือร่วมใจประหยัดไฟฟ้า ตรงนี้เด็กๆในเมื่อเด็กๆเรียนครบทั้ง 4 ฐานและฐานนี้ฐานที่ 5 นะคะ เด็กๆมีวิธีการอย่างไรที่จะประหยัดไฟฟ้าให้กับตนเอง ให้กับครอบครัว ให้กับประเทศชาติต่อไปในอนาคตข้างหน้านะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ที่ครูบีอธิบายไป 5 ฐานกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ เปิดมาเด็กๆก็จะได้เรียนบนห้องเรียนสีเขียว ยกเว้นกรณีที่ฝนตกนะคะ เราจะเรียนบนห้องเรียนนะคะ แต่จะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำภายในชั่วโมง และอย่าลืมว่าวิชาห้องเรียนสีเขียวเป็นส่วนหนึ่งของวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในการประเมินแต่ละกิจกรรมนะคะ คะแนนก็จะไปรวมกับวิชาวิทยาศาสตร์ ยากไปไหมคะสำหรับวิชาห้องเรียนสีเขียว ไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมคะสำหรับเด็กๆ เป็น กิจกรรมที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับตัวเรา เกี่ยวกับครอบครัว และเกี่ยวกับประเทศชาติในอนาคตข้างหน้าค่ะ